สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้นะคะแม่ก้อยจะมาไขปัญหาค่ะมีเพื่อนหลายท่านนะคะถามนะคะแม่ก้อยคะดอกไม่ว่าจะทุกประเภทเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นดอกมะนาวดอกมะเขือนะคะดอกพริกนะคะออกดอกมาแล้วค่ะร่วงตลอดเลยค่ะ มีสูตรดีๆมาแนะนำไหมคะและสาเหตุค่ะทำไมนะคะ ดอกถึงร่วงนะคะ เรามาพบวิธีแก้ไขเลยค่ะสูตรดีๆในการทำให้ ดอกของเพื่อนๆนะคะไม่ร่วงค่ะติดผลแน่นอนจ้านี่ที่เพื่อนๆเห็นนี่คือ อะไรคะมะนาวจ้านี่ติดผลหมดแล้วค่ะนี่ดูช่อนี้ ดูกี่ลูกเข้าไป1 2 3 4เกือบ7นะคะเนี่ย นี่ ให้เพื่อนๆดูผลงานก่อนนะคะนี่ ดอกไม่ร่วงก็ได้ติดผลกันนะคะก็จะได้ผลดกลูกใหญ่กันละ นี่ให้เพื่อนๆดูก่อนนี่ดอกตูมๆเป็นยังไงคะนี่เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะมะนาวเขาแทงดอกแล้วนะคะ
ไปดูวิธีทำนะคะ สูตรดอกไม่ร่วงผลดกเต็มต้นค่ะ
ค่ะเรามาทราบถึงนะคะสาเหตุนะคะทำไมนะคะดอกของเพื่อนๆนะคะถึงร่วงนะคะ มาที่อันดับแรกเลยค่ะสาเหตุของดอกร่วงนะคะขาดน้ำนะคะได้น้ำนะคะไม่สม่ำเสมอนะคะลดน้ำมั่งไม่ลดน้ำมั่งนะคะ และอีกข้อหนึ่งที่สำคัญนะคะได้รับน้ำมากเกินไปนะคะมีฝนตกกระทันหันนะคะในระหว่างวันค่ะ สำคัญนะคะอีกข้อหนึ่งนะคะใส่ปุ๋ยขี้วัวนะคะมากเกินไปนะคะปุ๋ยที่มีไนโตรเจนสูงนะคะเพื่อนจ๋าเป็นสาเหตุทำให้ดอกของเพื่อนนะคะร่วงลงเช่นกันค่ะ อีกข้อหนึ่งค่ะก็สำคัญเช่นกันนะคะในวันนั้นนะคะช่วงกลางวันนะคะอากาศร้อนมากค่ะแต่ในตอนกลางคืนนะคะก็หนาวมากเช่นกันนะคะอย่างช่วงนี้ค่ะเราเข้าฤดูหนาวนิดๆแล้วนะคะ กลางวันนี่ร้อนนะคะกลางคืนนี้ก็หนาวนะคะอากาศต่างกันถึง10องศาค่ะก็ทำให้ดอกของเพื่อนๆนะคะร่วงเช่นกันนะคะ และที่สำคัญมากค่ะที่ทำให้ดอกของเพื่อนๆนะจ๊ะร่วงเป็นประจำค่ะคือสภาพต้นค่ะไม่แข็งแรงนะคะใบร่วงรากเน่านะคะนี่ก็เป็นสาเหตุนะคะ ทำให้ดอกของเพื่อนๆนะคะร่วงก่อนที่จะติดผลนะคะ ค่ะแม่ก้อยพาเพื่อนๆมาทำนะคะ สูตรนะคะหรือยากันดอกร่วงแบบง่ายๆกันเลยนะคะนี่ครั้งนี้นะคะวัสดุอุปกรณ์นะคะมีอะไรกันบ้างนะคะนี่เลยค่ะอันดับแรกค่ะเครื่องดื่มชูกำลังนะคะที่มีวิตามิน B3 B5 B6 และ B12 จ้าอันดับต่อไปค่ะนี่คือสุราขาวนะคะ50 ซีซีนะคะ อันดับต่อไปค่ะน้ำตาลทรายค่ะเราใช้2ช้อนโต๊ะนะคะอันดับต่อไปค่ะน้ำสะอาดค่ะใส่ในแก้วนี่เลยค่ะประมาณครึ่งแก้วนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะยากันดอกร่วงนะคะนี่ สูตรนี้เลยค่ะสูตรดีๆนะคะแม่ก้อยมาแบ่งปันเพื่อนๆเลยนะคะนี่ ดอกจะได้ไม่ต้องมาร่วงกันอีกต่อไปแล้วนะคะสูตรนี้นะคะเป็นทั้งปุ๋ยนะคะและเป็นทั้งยากันดอกร่วงนะคะเครื่องดื่มชูกำลังค่ะเราใช้นะคะ2 ฝาเลยจ้า เพื่อนๆสะดวกยี่ห้อไหนได้ทุกยี่ห้อนะคะ อันดับต่อไปค่ะสุราขาวนะคะหรือแอลกอฮอล์นะคะ50 ซีซีนะจ๊ะแม่ก้อยตวงมาเรียบร้อยแล้วใส่เลยค่ะ สูตรนี้ก็จะไล่แมลงได้ด้วยนะคะเพลี้ยแป้งนะคะเพลี้ยอ่อนนะสูตรนี้ใช้ได้เช่นกันค่ะแล้วมาอันดับต่อไปค่ะนี่แม่ก้อยใส่น้ำตาลนะคะ เราใช้นะคะ2 ช้อนเลยค่ะ มาเสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะเพื่อนจ๋า เมื่อเสร็จแล้วนะคะเราไปดูวิธีใช้เลยค่ะอัตราการใช้นะคะ1แก้วอย่างนี้นะคะต่อน้ำ20 ลิตรนะคะสำหรับแก้วนี้ที่เพื่อนๆเห็นนี่คือ200 มล.นะจ๊ะน้ำของเราพร้อมแล้วค่ะนี่เราก็อย่างละครึ่งแก้วเลยค่ะเพื่อนจ๋าถังละ10 ลิตรค่ะคนให้เข้ากันนะคะ ก็ฉีดพ่นได้ตามปกตินะคะเหมือนเพื่อนๆให้ปุ๋ยให้ฮอร์โมนต่างๆค่ะ และเสริมสุดท้ายนะคะเพื่อนๆมีปุ๋ยนะคะปุ๋ยจากกล้วยนะคะหรือปุ๋ยจากปีกล้วยนะคะที่จะเป็นสูตรผลดกขั้วเหนียวนะคะสูตรต่างๆนะคะเสริมได้เลยค่ะนี่แม่ก้อยเสริมอีก100 ซีซีนะคะแม่ก้อยใส่ไปเลยค่ะอย่างละครึ่งค่ะ เสริมเข้าไปค่ะ แม่ก้อยก็พาเพื่อนๆมาที่ต้นมะนาวของเรากันเลยนะคะนี่ ยังไม่ออกดอกสม่ำเสมอทั้งต้นค่ะเพื่อนๆจ๋าก็ราดรดได้เลยนะคะนี่นะคะ ราดรดไปเลยค่ะ ตรงไหนที่มีดอกออกแล้วนะคะเพื่อนๆก็เลี่ยงนะคะคือในต้นเนาะมันจะออกดอกออกผลนี่ไม่สม่ำเสมอกันนะคะ ที่ออกดอกแล้วเพื่อนๆต้องหยุดนะคะคืออย่ามาลดตรงนี้นะเพื่อนตรงไหนที่ยังไม่ออกดอกค่ะ ก็ลดได้เลยค่ะ กันดอกร่วงนะคะสูตรนี้เลย นี่เห็นไหมคะนี่ ดอกตูมออกมาแล้วก็ลดได้นะคะแต่ดอกบานเนี่ย ต้องหยุดนะคะก็ช่วงเวลาที่เหมาะสมในการลดนะคะก็จะเป็นช่วงนะคะ ช่วงเช้าๆแดดอ่อนๆนะคะแล้วก็ช่วงเย็นๆอย่างนี้นะคะสูตรนี้นะจ๊ะ สวยค่ะแตกยอดดีมากเลยมะนาวช่วงนี้สูตรนี้นะคะใช้ได้กับพืชผักทุกชนิดนะคะที่เขาผลิดอกออกผลให้กับเพื่อนๆนะคะนี่มีผลแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ ไม่มีปัญหานะคะ
นี่มะเขือจ้า ติดผลแล้วค่ะแม่ก้อยใช้ได้เลยค่ะนี่ ก็จะป้องกันพวกโรคแมลงได้ด้วยนะคะ สูตรนี้นะ นี่ต้นอะไรคะเพื่อนๆจ๋าก็ส้มโอเลยค่ะ ยังไม่ให้ดอกให้ผลกับเรานะคะ ก็ราดรดนะคะ ตามปกติเลยค่ะ สูตรนี้เราก็จะใช้ทุกนะคะ 7 วันนะคะ คือ 7 วันครั้งนะคะ
ค่ะแม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยจนจบคลิปวิดีโอค่ะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะ บ๊ายบาย